สวัสดีครับ ผมสุริซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เรากลับมาเจอกัน วันจันทร์ที่ 29 ธันวาคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลวันนี้ยังคงเข้มข้นน่าติดตามนะครับและบทวิเคราะห์วันนี้ 2 คู่นะครับไปกันที่ฟุตบอล แชมเปี้ยนชิพอังกฤษและแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @SWN89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @SWN89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นเกมระหว่างเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านพบควีนส์ปาร์ค เทียบชื่อชั้นศักยภาพเวสต์บรอมวิชดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ชั่วโมงนี้ถ้าดูจากผลงานฟอร์มการเล่นแย่จัดพวกเขาแพ้ถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดภายใต้การทำทีมของกุนซือไรอันเมสันเกมรุกก็แย่เกมรับก็ห่วยนักเตะเล่นกันแบบไร้ความมั่นใจไร้วี่แววกระเตื้องต่างจากทางควีนส์ปาร์คนะครับซึ่งชั่วโมงนี้ฟอร์มการเล่นดุดันพวกเขาชนะถึง 5 จาก 8 นัดหลังสุดและจุดแข็งก็คือเกมรุกที่มีการเข้าทำหลากหลายจังหวะโต้กลับอันตรายเป็นอย่างยิ่งผมมองนะครับว่าชั่วโมงนี้ดูแล้วเวสต์บรอมวิชของเมสันยากจะไว้ใจยากจะฟื้นนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้คมบางๆเชียร์2หน้าของทีมเยือนจากเมืองหลวงนะครับสุดท้ายแล้วเชื่อว่าน่าจะบุกมายื้อเอา1แต้มกลับออกไปได้เชียร์ควีนส์ปาร์คนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลแอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายเตะกันที่สนามกลางประเทศโมร็อกโกเป็นเกมระหว่างโคโมโรสพบมารี คู่นี้ชิงตั๋วเข้ารอบกันโดยตรงโดยโคโมโรสอาจจะพัฒนาขึ้นมาเยอะและทำผลงานใช้ได้นะครับแต่เกมสำคัญตัดสินชะตาเข้ารอบแบบนี้ผมมองนะครับว่าในแง่ของประสบการณ์การแบกรับความกดดันพวกเขายังน่าเป็นห่วงอยู่และปกติก็เป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างฝืดนะครับวันนี้เจอกับทางมารีนะครับซึ่งเกมล่าสุดเริ่มลงตัวทำผลงานได้ดีนะครับเกมรุกอาจจะไม่จัดจ้านนะครับแต่ในแง่ของศักยภาพฟอร์มการเล่นประสบการณ์ดูดีมากกว่านะครับและเกมนี้พวกเขาต้องการชนะเพื่อตีตัวเข้ารอบแบบอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลเหล่านี้แรงจูงใจแบบสุดท้ายเชื่อว่ามารีครับจะสามารถเอาชนะได้ตามเป้าหมายและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการลุ้นยิงขาดได้เชียร์มารีนะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล2คู่ที่แนะนำประจำคลิปวันจันทร์นี้นะครับเชียร์ควีนส์ปาร์คและมารี ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ